โจ๊กแสนสนุก
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมได้ค้อนก้อมหนุ่มนะครับผมมาเนี่ยกับข้าวนะครับวันนี้ตั้งใจจะมาเนี่ยแกงค้อนก้อมนะครับค้อนก้อมภาษาไทยนะครับภาษาภาคกลางฮ้องว่ามะรุมนะครับแต่มะรุมในวันนี้เป็นมะรุมฝักอ่อนนะครับซึ่งเราจะเอาไปแกงกันนะครับรับรองว่าอร่อยมากๆเลยนะครับผมส่วนวิธีการทำจะเป็นจะใดนั้นนะครับตวยโจ๊กไปพอที่ในครัวเลยนะครับ เมื่อเราได้อันค้อนก้อมนะครับเราก็ทำการล้างให้สะอาดนะครับแล้วเราก็หั่นเป็นท่อนๆๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่มาเรามาทำแกงค้อนก้อมกันดีกว่านะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับผมเริ่มต้นด้วยนะครับเริ่มต้นด้วยการใส่น้ำเข้าไปเล็กน้อยนะครับ แล้วเรารอน้ำเดือดสักกำนะครับเมื่อน้ำเดือดนะครับใส่พริกที่เราปั่นไว้นะครับน้ำพริกที่เราปั่นไว้นะครับ โอ้โหเมื่อน้ำแกงเดือดนะครับใส่หมูสามชั้นลงไปนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับผมใส่มะเขือเทศนะครับมะเขือส้มนะลงไปสักหน่อยนะครับ ใส่ลงไปก่อนที่จะใส่คอนกอมนะครับเสริมความอร่อยเมื่อน้ำแกงเริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราใส่หมูสับแล้วนะครับเราก็ใส่คอนก้อมลงไปนะครับ ว้าว แล้วก็กลนมันให้มัน ทั่วถึง เมื่อคอนก้อมเฮาออกสีเศร้าๆหน่อยแล้วนะครับผมจากนั้นเฮาก็ใส่มะเขือส้มเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ รอน้ำเดือดอีกสักครู่ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเฮาก็จะใส่นี่นะครับผมนี่ผักละนะครับหรือว่าชะอมนะครับแล้วก็ผักแคนะครับผมนี่นะครับผักแคนี่ก็คือชะพลูนะครับใส่เข้าไปนะครับ กลนนะครับ ให้มัน ยอบเข้าไปตรงในนะครับ นี่ครับรอสักประมาณหนึ่งนาทีนะครับเพื่อที่จะให้ผักละผักแคเนี่ยนะครับมันได้คายกลิ่นแล้วก็ความอร่อยนะครับของผักละผักแค ไหลเข้ามาในน้ำแกงนะครับ โอเคนะครับผมเมื่อแกงสุกได้ตีนะครับปิดแก๊สทันทีเลยนะครับ นี่หลังจากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับแกงคอนก้อมนะครับน่ากินก็ครับ